ส่วนพรรคของลูกพี่ ลุงตู่
พลังประชารัฐเหรอคะ
ลุงป้อมฮะลุงป้อมไปไหนลุงป้อมอยู่ไหนลุงป้อมอยู่บ้านป่าลอยต่อนั่นไง
ค่ะ ลุงป้อมไปไหนวันนี้ หรือเปล่า <laughs> หรือเปล่าลุงป้อมอยู่ไหน
หรือเปล่าฮะอยู่ไหนลุงป้อม นะฮะลุงป้อมนั่งน้ำเงินอยู่บ้านป่านะฮะ
ช่วงนี้ลุงป้อมเคลื่อนไหวแบบเงียบๆไปไหนไม่ได้แจ้งไว้แล้วนะคะหลังๆเนี่ยแต่ล่าสุดนี่ไง
ใช่ใช่พร้อมดำดิน
<laughs> มีปล่อย
และ
MV ใหม่ค่ะ
มีแต่สกลทีพัทยกุล
ใช่ค่ะ
นะฮะ MV เพลง37นะ ไม่ใช่40ยังแจ๋วเหรอฮะ37ยังแจ๋วเหรอฮะ
37 เบอร์พักไง
อ๋อพร้อมท่าเต้น
ค่ะ
คิดโดยสกุลทีพัทยกุล แล้วก็ยังมีผู้สมัครสสกทม33เขตรวมถึงลุงป้อมมาชูนิ้วสัญลักษณ์เบอร์37เป็นพลังของความหวังก้าวข้ามความขัดแย้งไปชมกันครับนะฮะ
เนี่ย37นะ
พลังประชารัฐใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ่ะสกลทีนี่ก็ยังลงพื้นที่หาเสียงอยู่นะฮะ
ลงพื้นที่ค่ะ วันนี้ไปตลาดเช้าซอยลาดพร้าว 87 นะคะร่วมกับผู้สมัครก็คือคุณนฤมลรัตนาภิบาลค่ะอันนี้เขตเลือกตั้งที่ 14 บางกะปิวังทองหลาง
ฮะ พี่จำแกก็เคยเป็นรองผู้ว่ากทมใช่ไหมฮะ
ค่ะ
นี่แกก็บอกว่าจะเล็งเชื่อมระบบ ต่อล้อรางเรือแต่ว่าตอนเป็นรองผู้ว่าแกก็อาจจะไม่มีอำนาจนะมีอำนาจคนเดียวคือผู้ว่ากทมก็เลยทำอะไรไม่ได้แต่อีกอย่างหนึ่งตอนเป็นรองผู้ว่ากทมแกไปดูนี่ไง
ค่ะ
นะฮะดูเทศกิจ
ดูอะไร อ๋อเป็นหลัก
นะฮะ ก็เลยพัฒนาพวกนี้ไม่ได้ พอจะลงหาเสียงเลือกตั้งก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะมาอาสาพัฒนาพวกนี้
อ๋อไม่เป็นไรผู้ว่าคนเก่าก็ไปอยู่กับรวมไทยสร้างชาติแล้วไงคะ
ฮะ
ค่ะผู้ว่าคนเก่า
ผู้ว่าคนเก่า
ค่ะก็ผู้ว่าอัศวินไงก็ไปอยู่รวมไทยสร้างชาติแหละ
เอาเหรอฮะ อ๋อแล้วลูกเหรอฮะ ลูกเหรอ
ค่ะ
ลูกไปอยู่ประชาธิปัตย์
ใช่ลูกไปอยู่ประชาธิปัตย์
อ๋อ
ก็ไม่บังคับกันประชาธิปไตยแล้วแต่
เหรอฮะ อ๋อ
ค่ะ
ครับ